เดี๋ยวให้ผู้ใหญ่ปิดทางเข้าก่อน
อ่ะปิดเลยค่ะ ปิดเลย
ไอ้เนี่ยมันกวนสุดว่ะเดี๋ยวก่อน
หนูไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ เพราะหนูอ่ะก็แค่บอกว่าแจ้งค่าตัวแล้วพี่เขาก็บอกว่า
แม่ผมไม่ได้ชวนมันมาผมไล่
ไม่ได้ชวนมาแต่ว่าหนูมีแชทตลอดนะคะ มีแชทการจ้างงานตลอด
ให้กูอารมณ์ไม่ดีว่ะ
อันนี้คือจ้างมา ทำงานนะคะ ค่าน้ำมันก็ไม่จ่าย
เฮ้ย
ค่าตัวก็จะไม่จ่ายให้
วันนี้เดี๋ยวให้ผู้ใหญ่ ปิดทางเข้าก่อน
อ่ะปิดเลยค่ะ ปิดเลย
ไอ้เนี่ยมันกวนสุดว่ะเดี๋ยวก่อน
หนูไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ เพราะหนูอ่ะก็แค่บอกว่าแจ้งค่าตัวแล้วพี่เขาก็บอกว่า
แม่ผมไม่ได้ชวนมันมาผมไล่
ไม่ได้ชวนมาแต่ว่าหนูมีแชทตลอดนะคะ มีแชทการจ้างงานตลอด
ผมสร้างปัญหาที่ไหนผมก็ชวนมาแต่คือเด็กมันไม่ยินยอมก็
ใช่ค่ะ หนูไม่ใช่ไม่ยินยอมค่ะ
มันไม่เอาก็ไม่เอาไง
หนูมาทำงานชงเหล้า entertain นะคะ4 ชั่วโมงตกลงกัน
ผมให้กลับแล้ว
คนละ 1,300 บาทค่าน้ำมัน
ผมไล่กลับแล้ว
700 ค่ะ
ผมก็ไล่มันกลับแล้วไง
แล้วพี่เขาบอกให้มาเก็บข้างหน้าทางนะคะแล้ว
ก็ไม่มีอะไรผมก็ไล่มันกลับ
เกิดเหตุการณ์ที่แบบว่าจะไม่จ่ายค่าตัวค่ะ
มันหาว่าผมไม่จ่ายค่าตัวมัน
แล้วก็มีการไล่เรากลับ
คนเราอย่างนี้เนาะ โอเค
ถ้าจะอยู่ก็กินเหล้าฟรีอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้านางที่จ้างเรามาเราแชทเราก็มีนะคะ แชทในการจ้างงาน
ให้กูอารมณ์ไม่ดีว่ะ
อันนี้คือ
เดี๋ยวก่อน
หนูไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ เพราะหนูอ่ะก็แค่บอกว่าแจ้งค่าตัวแล้วพี่เขาก็บอกว่า
แม่ผมไม่ได้ชวนมันมาผมไล่
ไม่ได้ชวนมาแต่ว่าหนูมีแชทตลอดนะคะ มีแชทการจ้างงานตลอด
ผมสร้างปัญหาที่ไหนผมก็ชวนมาแต่คือเด็กมันไม่ยินยอมก็
ใช่ค่ะ หนูไม่ใช่ไม่ยินยอมค่ะ
มันไม่เอาก็ไม่เอาไง
หนูมาทำงานชงเหล้า entertain นะคะ4 ชั่วโมงตกลงกัน
ผมให้กลับแล้ว
คนละ 1,300 บาท ค่าน้ำมัน